บำรุงกำลัง 60-70 นี่ยังได้ ยังได้เพิ่นว่า <laughs> ผ่าด้าม ผ่าด้าม เป็นต้นสูงอุดรูดขึ้นไป ป๊าด งามคักยังวะ คือต้นผ่าด้าม นี่แหละ ต้นหมากไม้บำรุงกำลังได้ดีมากๆ นะครับ เพราะว่าตั้งแต่กี้นี่ฮอตกันมาก ฮิตกันหลาย ต้นหมากผ่าด้าม เบิ่งหมากของเขาเด้อ พุ้นน่ะ เหลี่ยมม่องๆ อยู่ <laughs> เดี๋ยวสิกว้างมาให้เบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นจังใด <laughs> นี่ เห็นบ่ นี่ลักษณะลูกดิบของมัน ลูกอ่อนของมันนะครับ ถ้าลูกสุกของมันก็สิออกเหลืองๆ ถ้าคนไทยเขาเอิ้นก็สิเอิ้นหมากไข่เน่าบ่เหรอ แม่นบ่ <laughs> หรือถ้าคนอีสานบ้านเฮาเอิ้นแบบพื้นบ้านนะครับ ก็สิเอิ้นหมากสีดาป่า <laughs> หมากฝรั่งป่า ต้นนี่ดกดกนะครับ แต่ว่ามันอยู่สูง เดี๋ยวสิไปปีนมาให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ชัดๆ ปีนให้เบิ่ง <laughs> เดี๋ยวว่าผู้เฒ่าปีนต้นไม้บ่เป็น <laughs> เฮ้ย อีหยังวะ อีหยังนิ่มๆ วะ อุ้ย <laughs> จับถึงอีหยังวะ นิ่มๆ วาย บ่แม่นงูบ่เหรอ อุ้ย ย้าน <laughs> แบบนี้นะครับ ลูกดิบของมันก็คล้ายๆ หมากสีดา ถ้าเฮาสิกินบำรุงกำลังนี่ก็ต้องรอให้มันสุกจักหน่อยนะครับ ลูกเหลืองๆ เราก็มาผ่ากิน เนื้อด้านในคล้ายๆ เป็นเม็ดๆๆๆ หลายๆ นะครับ อยู่ด้านใน แล้วกินมันก็สิออกตุๆ แน่ บ่แซ่บดอก <laughs> แต่ว่ามันบำรุงกำลัง ทุกมื้อนี้คนหาซื้อต้นของมันไปปลูกที่บ้านนะครับ คนหาไปปลูกเยอะเลยแหละ หาซื้อนะครับ เพราะว่ามันเป็นของป่าแล้วมันก็ดีต่อร่างกายพร้อมนะครับ ถามผู้มีประสบการณ์นะครับ เพิ่นกิน เพิ่นบอกว่ากินมื้อละหน่วย หรือว่าแลงละหน่วยจังซี้ บ่โดน ขนาด 60-70 นี่ยังได้นะครับ ยังได้ ยังได้ เพิ่นว่า ขายแพงอีกต่างหากด้วยนะ ต้นหมากผ่าด้ามเนี่ย อีสานบ่เจ้ารู้แล้วว่าต้นมันอยู่นี่ในป่า เดี๋ยวรอมันสุก เดี๋ยวอีสานบ่เจ้าสิมาเก็บ <laughs> สิมากิน <laughs> รอผู้ใดอยากได้ ผู้ใดอยากกินนำกะรอได้ครับเด้อ รอให้มันสุกจักหน่อยก่อน